สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ แน่นอนค่ะช่วงวาไรตี้ของเราวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะมาเจอกับศิลปินคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นศิลปินกลุ่มยุค Alternative ที่ดังมาก ๆ เลยนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับวงบาร์บี้นั่นเองค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะเขาก็เป็นมือกีตาร์ของวงนี้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเขาผันตัวมาเป็นผู้ให้และก็ผู้สร้างกับบทบาทของครูนั่นเองนะคะ ที่จะมอบความรู้นะคะ แล้วก็ความสนุกนะคะ ให้กับคนที่รักดนตรี ซึ่งวันนี้นะคะ เรามาเยี่ยมเขาที่โรงเรียนสำหรับ Rockademy ค่ะ ตามเข้าไปเจอกันเลยกับพี่แพทค่ะ พี่แพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเส้น
โอ้วันนี้มาเยี่ยมถึงโรงเรียนเลย
ผมมาเยือนจนได้นะครับ
แหมนั่งเล่นกีตาร์ชิวๆนะคะ
นะ
จริงๆต้องถามพี่แพทก่อนหลายคนเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า นี่อดีตหนุ่มนักดนตรีวงบาร์บี้ใช่ไหม
ครับ
กี่ปีแล้วอะที่แบบว่าตั้งแต่วงบาร์บี้จนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
โอ้โหตั้งแต่วงบาร์บี้เริ่มเหรอครับ
ตั้งแต่อุ้นภูเขาซองอะ <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้
เป็นสิบสิบปีแล้ว
สิบสิบกว่าปีเองครับ
นะคะแบบรุ่นเรายุค alternative ช่วงนั้นดังมาก ๆ เลยรู้จักกันแน่นอนนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ มาทำยังทำงานทางด้านดนตรีอยู่ใช่ไหม
อืม ก็ไปทำเบื้องหลังบ้างครับแล้วก็ไปทำงานไปศึกษาและทำงานดนตรีต่างประเทศอยู่พักหนึ่งด้วย
เออ อ๋อแล้วก็ตอนนี้มาเปิดโรงเรียน
อ่า ก็จนจน กลับมาก็ตอนเนี้ยก็นี่คือ
ความฝันยิ่งใหญ่ <laughs> เจ๋งมาก
นี่คือโปรเจกต์ อันยิ่งใหญ่นี่
ๆ เลยสำหรับ Rockademy
ครับผม
นะคะได้ข่าวว่านักเรียนเยอะมาก
ครับ
ๆ เลยตอนนี้
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพิ่งคนเพราะ เรา เป็นปากต่อปากไปเรื่อยๆแล้วกันเราไม่ได้ยังไม่ได้โปรโมทอะไรครับ
ค่ะ ได้ข่าวว่านักเรียนบางคนหรือว่าครูบางคนเนี่ยก็บางคนก็อยู่แบบเบื้องหน้าด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม อ่า ก็ส่วนจนใหญ่คุณครูทุกคนก็เป็นศิลปินของเขาอยู่แล้วแล้วก็
เออ ก็จะมีเคยแบบโชว์บ้าง
ไอ้ ใช่โชว์โชว์ตลอด
อืมอืม
เลยแหละโชว์เสร็จแล้วขึ้นเครื่องกลับมาสอนต่ออะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ นี่มีงานเยอะกันมากเลย
มีงานมีงานมีงานเยอะ
แล้วอย่างโรงเรียนนี้พี่แพทสอนเองด้วยป่ะคะ
อืม ครับ เอ่อพยายามจะสอนบ้างครับแต่อาจารย์เก่งกว่าเยอะเลยครับให้อาจารย์สอน
เลยเป็น ซี อี โอ อย่างเดียว
ให้ให้อาจารย์ก็สอน <laughs> ดีกว่า
<laughs> โอเค
จริงๆเป็นเป็นภารโรงครับคอยปิดโรงเรียนอย่าง
อ๋อแต่เดี๋ยวถ้าวุ้นมาวุ้นจะให้พี่แพทสอนนะคะ
ไปเลย มาเลย
<laughs> โรงเรียนนี้จะเป็นยังไงและมีการเรียนการสอนยังไงบ้างนะคะ ต้องกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ ช่วงร้อยแปดวาไรตี้ สนับสนุนโดย สีทาภายนอกดูลักซ์เวเธอร์ชิล เค เอฟ ซี กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ Rockademy กับพี่แพทนั่นเอง คุยกับพี่แพทต่อดีกว่า ถามถึงการเปิดที่ Rockademy แห่งนี้ดีกว่าว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหน
ครับ แรงบันดาลใจคือเรา อยากย้อนไปหาวัยเด็ก
ย้อนเวลาหาอดีต <laughs> อ่าฮะ
ย้อนไปหาตอนตอนที่เราเด็กๆเราอยากเล่นดนตรีหรือเราเห็นรุ่นพี่เล่นดนตรีเราเห็นวง
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงเล่นดนตรีแล้วมันโหมันมันน่าสนุกน่าเล่นจังเลย
อืมอืม
เราก็เลยอยากสร้างบรรยากาศอย่างนั้นให้กับทุกคนเลยแหละจะเป็น
ที่รักดนตรี
จะเป็นเด็กไม่เคยเล่นหรือเป็นศิลปินที่เล่นอยู่แล้วก็ตามเนี่ยเราอยากให้เขาเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าสนุก
อืมค่ะ อืม
มีความอยากเล่น
คือว่าที่นี่เนี่ยคอนเซปต์ก็คือไม่ได้อยากให้จะเป็นโรงเรียนอะไรขนาดนั้นถูกไหม
ไม่อยากให้เป็นโรงเรียนเลยด้วยซ้ำไปครับเพราะว่าพวกเราเองก็ไม่ชอบไปโรงเรียนตอนเด็กๆก็เลยต้องพยายามสร้างบรรยากาศให้คนที่ไม่ชอบโรงเรียนทั้งหลายเนี่ยอยากมาเล่นที่นี่
อืม <laughs> ถามถึงคลาสของที่นี่ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับ อ่า basic เลยก็จะมี Rockademy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือคอร์สตัวตัวตัวต่อตัวกับอาจารย์นั่นเอง แล้วก็จะมีคอร์ส Rockademy Live
ค่ะ
ซึ่งก็คือเราเอานักเรียนที่เล่นต่างคนต่างเล่นเนี่ยมารวมเป็นวง
อืม ฟอร์มวงกัน
ฟอร์มเป็นวงเพราะมันมันน่าจะสนุกกว่าเล่นอยู่คนเดียวที่บ้านอ่า
อืม ใช่ ค่ะ แล้วรับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เอ่ย
ตอนแรกเราจะเปิดรับตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบแปด
ค่ะ
จะเอาช่วงวัยรุ่นวัยรุ่นเด็กๆหน่อยแต่พอเปิดมาได้สักไม่กี่เดือนนะครับก็มากันตั้งแต่
อื ม
สามขวบถึงหกสิบกว่าเจ็ดสิบก็มี
<laughs> เราก็ต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว
ใช่ครับก็ดนตรีมันไม่มีไม่มีขีดจำกัดเรื่องอายุอยู่แล้ว
นะคะ พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะเห็นแล้วว่าแบบภาพที่นักเรียนเขาเรียนกับอาจารย์เป็นยังไงนะคะ
อืม
แล้วก็มีเด็กรุ่นไหนเรียนบ้าง อย่างนี้เดี๋ยวให้พี่แพทพาชมโรงเรียนหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
นะคะ พาวุ้นไปเลยค่ะ
มาเลย ครับมา
อันนี้คือห้องที่น้องเรียนอยู่
ห้องเรียน กีตาร์มี
แอบเข้าไปดูได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวคุยกันนิดนึงดีกว่า เรียนมานานหรือยัง
เอ่อหนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปี เราเล่นเป็นเพลงได้ยัง
เล่นได้ครับ
หลายเพลงแล้ว
โชว์ได้ป่ะ เออ
ร้องด้วยนี่เมื่อกี้
เล่นด้วยกันก็ได้ ร้องด้วย โชว์ด้วย อยากเห็น
อ่ะ
อื้อหือ
The lights out, it's a dangerous. Here we are now. It's dangerous. I feel stupid and contagious. I'm a schizo melody.
Yeah, yeah, yeah.
โอ้ awesome. You did so good. ขอบคุณมากนะคะ มาห้องนี้บ้างดีกว่า
โอเค
ห้องนี้ห้องนี้ก็สอนอยู่เหมือนกัน
ห้องนี้ ห้องนี้นี่ปกติเป็น
สอนสองวัยเลยเหรอ
โหนี้คุณคุณย่าคุณหลานเลย
แอบเห็นมีสองคน เอ้ยเขาเรียนด้วยกันดีเนาะ
นะ นะลองเข้าไปดูเนี่ยลอง
ไหนเข้าไปดูซิ
ยาว
นี่
แอบดูก่อนแอบดูก่อนเขาสอนอยู่
ๆอือ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
ผมคุณแอบไปดู
อ่ะดีมากนะครับ
ขออนุญาตเรียนด้วยนะคะ
ได้เลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่
ผม
ค่ะ
ครูแอชนะครับแล้วก็ลูกศิษย์
ครูแอช I remember you last time I interviewed you.
I remember you too. Yeah.
คุณผู้ชมยังคงจำกันได้นะคะ ว่ารายการของเราเคยได้ไปสัมภาษณ์ครูแอสกันมาแล้ว ซึ่งครูแอสก็เป็นนักร้องนำแห่งวงโซบิก วงร็อกฝรั่งหัวใจไทย และนี่คือบทบาทใหม่ของครูแอส การเป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ
นี่เรียนพร้อมกันตลอดเลยหรือเปล่าคะ
เรียกมาพร้อมกันแต่เรา
ต้องจะจะมีจะมีครู
เสร็จแล้วเราแยก แยก
อ๋อ
แต่ละคนเป็นโค้ชแต่ละคนตอนนี้เป็นโค้ชรวม อย่างที่บอกว่าเราบางทีเรา
เอออันนี้สอนได้สองคนเลย
เราชอบเราชอบให้ครู ช่วยกัน
อืม
ดูลูกศิษย์หลายๆแบบ
ค่ะ
ก็มีคุณแอชเนี่ยก็เป็น
อืม
โค้ช
คุณแอชสอนเรื่องของเสียงร้องเพลงด้วย
ครับผม
มีดนตรีด้วยป่ะคะ สอนดนตรีด้วยไหม
ก็มีด้วยครับก็
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ผมจะดูเรื่อง vocal นะครับแล้วก็จะดูเรื่องวงนะครับ
อืม
อืม
เพราะที่นี่เราก็
ฟอร์มวง
นี่เป็นเป็นวง
เอ่อสอน
อืม
มาเป็นวงเลย
วงเหมือนกันอ่า
มาเป็นฟอร์มวงเลย
อ่า
ใช่ครับ
น้องหวานเรียนมานานยังคะ
นานแล้วค่ะ
หรอร้องเพลงอะไรได้บ้างชอบเพลงอะไรอ่ะ
Let it go.
อุ้ยอยากฟังจังเลย โอเค แล้วครูต้องช่วยอะไรไหมครูช่วยให้กำลังใจ
ได้ ผมจะเปิดเปิดเพลงเฉยๆนะครับ
อาจารย์
อ๋อโอเค
ผม
Hello, you're going back. The past is in my past. Let it go, let it go. And life I wake up dawn.
เก่งเนาะ
Let it go, let it go.
ร้องไห้เลย
Let profit through, let on. Here I stand, that my light of man. Let the storm rage on.
โหเสียงสูงมาก
The cold never bothered me anyway.
Yes. <laughs>
โอ้โห
ว่าไง
หนูยังร้องไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ว่าไงครูแอช
อืม
ครูแอดขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณน้องหวานขอบคุณคุณย่ามากเลยค่ะ โอ้โหออกมาจากห้องแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เหมือนบรรยากาศตอนที่เราไปเรียน <laughs> ในโรงเรียนสอนดนตรีทั่วๆไปอ่ะ
บอกแล้วไงที่นี่ไม่ใช่โรงเรียน
เออแบบปกตินี่เราจะแบบอ๋อห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่แบบบรรยากาศ
นี่ เออ
feel เหมือนแบบมาเจอเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็มาได้ความรู้ด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แพทนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
Rockademy มากๆเลยที่แบบว่าให้เราได้มาเปิดโลกใหม่สำหรับคนที่รักดนตรีหรือคนที่ยังไม่เคยเล่นดนตรีแล้วอยากจะแบบมีความฝัน
ครับ
ว่าจะเป็นนักร้องหรือศิลปินหรือว่าเล่นดนตรีได้เก่งนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ความฝันของคุณได้เป็นจริงถ้ามาที่นี่นะคะขอบคุณมากค่ะพี่แพท
ขอบคุณมากครับ